กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะ โอ้ตาอย่างบวม ภารกิจยามเช้าครับตื่นตั้งแต่ตีห้าครึ่งเดี๋ยววันนี้เรามีไปส่งรถกันก็ไม่ไกลนะครับ ก็ประมาณ สามสิบ โลได้นะครับ ห่างจากโชว์รูมก็เป็นอำเภอใกล้เคียงอำเภอติดกันเลยนะครับอำเภอโนนสูง นี่ครับ เป็นเจ้ารถตอนเดียวนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยววันนี้เราไปส่งให้กับ บริษัท ทรัพย์วิบูลย์เมทัลชีทนะครับผมซึ่งขายหลังคาเหล็กนะครับเหล็กอะไรพวกนี้นะนี่เดี๋ยวไปดูกันว่า บริษัททรัพย์วิบูลย์นะครับเลือกซื้อรุ่นอะไรกับเรานะ เครื่องยนต์เท่าไหร่นะไป ตอนเดียวกันอีกแล้วนะสำหรับทรัพย์วิบูลย์ก็ จากที่คุยกันนะครับ เดี๋ยวทางร้านทางบริษัทเนี่ยก็จะ เอารถนะครับไปใส่เป็นตัว เขาเรียกว่าอะไรเป็นเหล็กอะครับที่ที่มันทำเป็นแบบว่าเอาไว้วางแผ่นโค้งแผ่นหลังคาเมทัลชีทอะที่มันยาวๆนะครับ อ่ะผมให้คุณผู้ชมทาย ว่าสามารถใส่แผ่นได้ยาวสุดประมาณกี่เมตร อ่ะผมเห็นทุกคนตอบมาเยอะมากเลย <laughs> เอฟ ซี บอกว่ามึงไปได้ยินตอนไหน <laughs> ก็คือเห็นเขาบอกว่านะครับ ตัวโครงที่ทำมาเนี้ยจะทำอยู่หกเมตร นะครับ ตัวโครงนะหกเมตร แต่ว่าโครงเนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือนสองชั้น ก็คือชั้นบนเนี่ยจะสไลด์ดึงไปข้างหน้าได้อีกสามเมตร อ่าข้างหลังสไลด์ดึงลงได้อีกสามเมตร เท่ากับว่าฐานมีอยู่แล้วหกเมตร สไลด์หน้าสามสไลด์หลังสาม ก็จะได้อ่าอยู่ประมาณสิบสองเมตร นะครับสิบสองเมตรนะสำหรับตัวโครงนะ แต่ว่าหลังคาเนี่ยบางทีมันมันทำได้เกินอีก นะครับ มันทำได้เกินอีกนะครับคุณผู้ชมเห็นเขาบอกนะ ซึ่งหลังคาบางทีอาจจะพลาดไปเป็นสิบสี่เมตรเผื่อเลยโครงข้างหน้าสักเมตรหลังเมตรหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะนี่แล้วก็เดี๋ยวมีไปเสริมแหนบเพราะว่า ทางร้านบอกว่าน่าจะอยู่ประมาณสามตันนะครับที่จะบรรทุกเพราะว่า ตัวโครงเนี่ยก็หนักพออยู่แล้วโครงที่เอาไว้วางหลังคานะครับแล้วก็เดี๋ยวเผื่อเวลามีส่งลงส่งเหล็กนะครับก็จะหนักขึ้นไปอีกนะครับส่วนอันนี้เราไม่ได้ทำช่วงล่างอะไรให้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวทางบริษัทเขาไปทำเองนะครับแล้วก็ตัว โครง ทางบริษัททำเองนะครับเราใส่กระบะ liner ไปให้อย่างเดียว ก็ที่ทางบริษัทเลือกใช้จะเป็นสปาร์คเครื่องยนต์ สามพัน ซีซี นะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้านะฮะสี่ร้อยห้าสิบแรงบิดนิวตันเมตรก็ต้องบอกว่าสำหรับบรรทุกขนาดนี้กำลังอ่ะเหลือนะครับเหลือๆเลยนะราคารถ หกแสนห้าพัน บาทนะครับคุณผู้ชมก็สำหรับตัวกระจังด้านบนเป็นสีดำด้านล่างสีเทานี่ไฟหน้าหลอดฮาโลเจนนะครับนี่โลโก้ สามพัน ติดอยู่มีไฟเลี้ยวติดอยู่ด้านข้างเพื่อความปลอดภัยเวลาเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา ในส่วนของภายในนี่ก็นะครับระบบแอร์นะครับปุ่มหมุนเครื่องเล่น ซี ดี ใส่ ยู เอส บี ได้กุญแจ นะครับยังไม่เป็นรีโมทนะแต่เป็นดอกไขปกติอยู่นะสำหรับรุ่นนี้เบาะจะได้เป็นเบาะหนังและซึ่งดีมากๆนะครับที่มาเป็นเบาะหนังแบบนี้เพราะว่าส่วนใหญ่พนักงานจะเป็นคนขับไปส่ง นะครับซึ่งการดูแลจะง่ายขึ้นนะครับมีเวลาในการทำงาน มากขึ้นนะครับไม่ต้องดูแลรถมากเพราะว่าเบาะก็จะไม่มีกลิ่นองกลิ่นอับด้วยนะครับอันนี้คือข้อดีสำหรับเบาะหนังนะ นะฮะแล้วก็ท่านใดที่ซื้อรถเดิมๆไปแบบนี้ล้อเดิมๆท่านจะได้เป็นกระทะขอบสิบห้านะคุณผู้ชม ลักษณะก็จะประมาณนี้เลย นะคันนี้พร้อมส่งมอบแล้วแต่ตอนนี้คือ ทำอะไรไม่ได้ <laughs> ลืมกุญแจเปิดโชว์รูมไว้ด้านใน <laughs> เปิดโชว์รูมไม่ได้นะ นี่ก็เดี๋ยวเราต้องขัดยางกันอีกสักหน่อยนะจะได้ดูสวยๆขึ้นแล้วก็เดี๋ยวเราเอาไปส่งกันนะครับก็นัดไว้ก่อน แปดโมงเช้า ที่ร้านหลังคา นะครับซึ่งทรัพย์วิบูลย์เนี่ยเขาจะทำสองอย่างทำหลังคากับทำรถยนต์มือสอง ก็ที่เห็นเซลล์ต้นเวลาแบบมาตีเทิร์นนั่นแหละครับผมก็เอา เต็นท์ทรัพย์วิบูลย์มาตีนะครับนะทำอยู่สองอย่างนะครับสำหรับทรัพย์วิบูลย์เผื่อใครอยู่แถวโน้นสูงก็ ซื้อได้นะทั้งหลังคานะครับหรือจะไปดูรถอะไรก็แล้วแต่ท่านนะครับแต่ยังไงก็ฝากอยากให้มาดูมือหนึ่งกับเซลล์ต้นมากกว่านะ <laughs> โอเคไปเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีที่หน้าร้านเขากันเลยครับผม มาใกล้จะถึงกันแล้วนะครับคุณผู้ชม <laughs> กว่าจะได้กุญแจเปิดโชว์รูมนะ ประมาณเจ็ดโมงครึ่ง <laughs> ผมมาถึงตั้งแต่กี่โมงอะ ตีเอ้ยหกโมงครึ่งกับเจ็ดโมงแม่ นั่งรอฟรีๆเลย นะอุตส่าห์รีบมานะฮะนี่ก็อยู่เขาเรียกว่าอะไรอะ ถนนแถว ตำบลบิงอำเภอโนนสูงนะครับก็เส้นที่จะวิ่งเข้าโคราชนะฮะคุณผู้ชมเผื่อท่านใดที่เป็น ผู้รับเหมานะอ่าอยากซื้อเหล็กหรือว่าคนที่กำลังจะสร้างบ้านนะครับ นะก็นี่ วิ่งมาเส้นบิงครับแล้วเดี๋ยวมันจะมี อ่าเลยโค้งนี้ไปแหละมันจะมีร้านเหล็กอยู่ขวามือนะครับตรงนั้นก็จะมีทางยูเทิร์นอยู่ก็หาไม่ยากนะเออเขาเรียกว่าอะไรหน้าร้านจะเป็นสีเหลืองๆนะครับนี่เดี๋ยวคุณผู้ชมบอกว่าเอ้ยโอ้พอวิ่งมาช่วงหน้าฝนต้นไม้เขียวสงสัยไม่ใช่ต้นนี้ไม่ใช่นะคุณผู้ชมต้นไม้เปลี่ยนไปตามฤดูกาลตอนนี้มันแห้งแล้ง <laughs> โดนไฟเผาด้วยใครก็มาเผาก็ไม่รู้เนี่ย นะฮะนี่ก็นัดกันไว้ ก่อนแปดโมงนะครับ เจ็ดโมงห้าสิบสองแล้วแต่ถ้าเราไปถึงเจ็ดโมงห้าสิบเก้าก็ยังถือว่าก่อนแปดโมงอยู่นะเราไม่ได้สาย <laughs> นะฮะก็ต้องขออภัยจริงๆมันเปิดโชว์รูมไม่ได้นะปกติคือจะเอากุญแจไว้ข้างนอกอยู่แต่ว่าอันนี้คือคนปิดโชว์รูมคนสุดท้ายลืมเอากุญแจออกมาก็เลยต้องรอแม่บ้านไปเปิดเพราะว่าห้องโชว์รูมผมมันจะแยกกันนะครับ นี่นี่ นะครับ นี่ครับสังเกตเลย นี่ฮะเห็นไหมเริ่มเห็นสีเหลือง ไกลๆแล้วฮะนี่ ดูทางขวานะคุณผู้ชม นี่ครับทรัพย์วิบูลย์เมทัลชีทนะ นี่ร้านนี้ร้านนี้เดี๋ยวเราไปยูเทิร์นรถนะครับ นี่ด้านขวาเป็นทรัพย์วิบูลย์ด้านซ้ายจะเป็นปั๊มคาวเทคนะที่เราละแวกที่เราจะยูเทิร์นนะครับแล้วเดี๋ยวเรายูเทิร์นกลับมาเดี๋ยวไปที่หน้าร้านกัน นี่ครับเหล็กดีมีครบจบที่เดียว ก็เดี๋ยว ให้ผู้จัดการร้านรับแทนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปเซ็นเอกสารกันที่เต็นท์รถพอดี อ่าทางพี่เบิร์ตนะครับเจ้าของทรัพย์วิบูลย์อยู่ที่เต็นท์ นะครับอยู่ที่เต็นท์เดี๋ยวเราไปเซ็นเอกสารกันที่เต็นท์ไปหาผู้จัดการก่อนนี่ ใหญ่มากครับคุณผู้ชม มีทั้ง นี่มีทั้งหลังคา มีทั้งเหล็ก นะครับ ครบเลย นี่ทำหลังคา มีแผ่นบอร์ดทำฝ้า ก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะน่าจะถัดไปทางโครงหลังคาเหล็ก โครงเหล็กอะไรพวกนี้นะครับที่เกี่ยวกับการทำฝ้าอะไรพวกนี้นะ สวัสดีครับ อ่าใครเป็นคนรับรถครับผม
ใครเป็นคนรับรถ
ใช่
อ๋อเอารถมาส่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมรับเองพี่
ได้ได้เดี๋ยวผมขอแค่ถ่ายรูปเพราะว่าเดี๋ยวผมไปทำเอกสารกับพี่เบิร์ตต่อที่เต็นท์ ครับ เป็นคนรับรถครับ นี่อีซูซุ ทางล้วนๆครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปนิดนึงนะครับพี่ อ่ะเดี๋ยวพี่ยืนด้านหน้าให้ผมหน่อยเดี๋ยวผมขอถ่าย
ตรงนี้เลย
ถ่ายรูปรับรถนิดหนึ่งใช่ครับเดี๋ยวพี่ยืนตรงนี้เลยครับ โอเคครับผมอ่ะ โอเคครับหนึ่งสองสามครับ โอเคครับผม ต้องไปทำไอ้โครงแบบนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่
มันใส่ได้ทั้งหมดกี่เมตรครับพี่
อ่าถ้าถ้าเป็นคันนู้นอ่ะมันจะใส่ได้ประมาณสิบสองเมตร
อ๋อมันยาวไม่เท่ากัน
มันยืดใช่ตัวนี้มันบาร์สั้นมันยืดไม่ได้ตัวนู้นมันยืดได้
อ๋อ อ๋อเห็นพี่เบิร์ตแกบอกว่าไอ้อันใหม่ก็ก็เป็นแบบยืดได้ใช่ไหมครับ
น่าจะ
อ๋อ
น่าจะเป็นตัวที่ยืดได้
ต้องไปใส่ที่ไหนครับพี่ทำ
อ่าแกหาช่างอยู่ไม่รู้ว่าแกจะไปใส่ที่ไหน
อ๋อล้อต้องหาช่างมันไม่มีช่างประจำใช่ไหมครับ
อ่าใช่ใช่ครับตอนนั้นแกจ้างช่างที่ไหนทำไม่รู้
อ๋อ อ๋อครับผมครับผม
ที่มารถ
เดี๋ยวมีคนมารับครับพี่ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อครับ
โอเคครับพี่ขอบคุณมากครับ